พระมารดามาทังคีตันตระเทวี หรือพระแม่มาทังคี ทรงเป็นภาคตันตระแห่งองค์พระแม่สุรัสวตีเทวีเจ้า และเป็นหนึ่งในคณะทศวิทยาดาราเทวีแห่งตันตระ มีตำนานเล่าสืบต่อกันมาว่า ครั้งที่องค์พระพรหมธาดามหาเทพทรงทำสมาธิอย่างยาวนาน เมื่อทรงลืมตาขึ้น ปรากฏแสงสว่างมากมายพวยพุ่งออกมาจากพระเนตรพระแม่สุรสวตีจึงทรงแบ่งภาคอวตารเป็นพระแม่มาทังคี และกำเนิดขึ้นจากแสงแห่งตบะบารมีที่ออกมาจากดวงเนตรแห่งพรหม องค์พระพรหมธาดาจึงมีพระบัญชาให้พระแม่มาทังคีเป็นผู้คุ้มครอง และให้พรแก่มนุษย์ผู้เรียนรู้และประกอบอาชีพด้วยศาสตร์ทั้ง 64 แขนง หรือที่ในภาษาฮินดีเรียกว่าเจ้าสัตว์กลาย พระแม่มาทังคีทรงเป็นเทวีแห่งการปกครองและการเข้าถึงจิตใจแห่งคนหมู่มาก ทรงมีพระวรกายสีเขียวดังมรกต ทรงถือเครื่องดนตรี คือวีณา ที่ประดับด้วยพลอยปัทมราช หรือทับทิม ทรงมีนกแก้วเป็นเทพพาหนะ ทุกคำพูดที่ทรงตรัสล้วนไพเราะเสนาะหู ดอกไม้ประจำพระองค์คือดอกกระทุ่ม หรือกระทำพระในภาษาบาลี ต้นไม้ประจำพระองค์คือต้นโพ เพราะพระนามมาทังคีแปลว่า เทวีแห่งต้นโพ พระองค์ยังทรงโปรดดอกบัวสีขาว เฉกเช่นเดียวกับพระแม่สุรัสวตี ในคัมภีร์ศักติสังคมตันตรัม จารึกไว้ว่า มีครั้งหนึ่ง ในขณะที่พระสดาศิวะเจ้าทรงกำลังเสวยพระกรยาหาร ทรงทำอาหารส่วนหนึ่งหกลงพื้น พระแม่มาทังคีจึงเสด็จขึ้นมาจากอาหารที่หล่นลงพื้นนั้น เพื่อแสดงให้เห็นว่า สิ่งใดก็ตามที่เป็นขององค์มหาเทพหรือองค์เทพ แม้จะหล่นพื้นหรือสกปรก แต่ในเนื้อแท้ย่อมคงไว้ซึ่งสิริมงคลทั้งปวง การเสด็จในครั้งนี้ทรงมีพระนามว่า อุชชิสตมาทังคินี แปลว่า พระแม่มาทังคีผู้ประทับบนสิ่งที่ไม่สะอาด พระสดาศิวะเจ้าจึงทรงประทานพร ให้ผู้ใดก็ตามที่ศรัทธากราบไหว้บูชาองค์พระแม่มาทังคี แม้จะอยู่ในสภาวะที่ไม่สะอาด เช่น มีฤดู ไม่ได้ถือศีลอด ไม่ได้ถือมังสวิรัติ ไม่ได้อาบน้ำหรือล้างมือ หรือเป็นกลุ่มคนที่สังคมมองว่าไม่สะอาด เป็นกลุ่มชนชั้นล่างหรือจัณฑาล ก็จะได้รับพรเสมือนเป็นผู้ที่สะอาดแล้ว เนื่องจากพระแม่มาทังคีทรงรับการสรรเสริญบูชาในทุกรูปแบบ ดังนั้นบทกวีทุกบท การร่ายรำ หรือนาฏศิลป์ทุกรูปแบบ และการดนตรีทุกประเภท ย่อมสามารถใช้สรรเสริญบูชาองค์พระแม่ได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ พระแม่มาทังคียังทรงมีพระเมตตาเป็นพิเศษต่อผู้ที่ให้เกียรติแก่เพศหญิง และไม่ว่ากล่าวคำร้าย หรือแสดงกริยาหยาบคายแก่เพศหญิงทั้งปวง ตามหลักวิชาแห่งวัดพระศิวะเจ้า ตันตระเทวาลัย เชื่อว่าการสักการะบูชาพระแม่มาทังคี เป็นการขอพรให้เป็นเลิศในการปกครอง เป็นเลิศในการเข้าถึงจิตใจแห่งคนหมู่มาก และเป็นที่โปรดปรานแห่งพระมารดามาทังคีตันตระ บทบูชาพระมารดามาทังคีตันตระเทวี โอม มาทังคี ตันตระเทวี นมัสชยโอม 5 จบ สำหรับผู้ที่รักและศรัทธาในพระองค์ท่าน เชิญมาสักการะได้ที่วัดพระศิวะเจ้า ตันตระเทวาลัย ประดิพัทธ์ 21 สะพานควาย